แน่เออเอา
พอนอนนั่นลุกแล้วก็ไปเกาตีนก็ลาละลุกลุกน้อยทิ้งเนี่ย
เออ เออมันยังหน่อยทิ้ง
เราขวดน้อยไปสมกับทิ้ง
เขาให้บ่ล่ะ
เฮ้ยเขาเป็นงานเขาก็ให้ตัวน้องกันบ่เป็นงานไปขอมากวาเขาที่ให้หัวคน
อ๋อ ลิ้นให้พร้อมเลย
เขาสิลิ้นให้เขาบ่ให้เขาลิ้นสุดสิเฮ็ดแบบสามล้อสึกเลขกูบ่กินดอก
เออ
เออ
กินแบบผู้ดีสู้เคยกินบ่
เออ
มีสมบัติผู้ดีในการกินเรากินยาน่ะ
เออโอ้ยบุญละ
ค่อยบอกค่อยคุยกันฟ้าฟังไปยังงานเจ้าของตัว
นั่น นี่รักษามารยาทอีก
พักนั่งอ่างยาเขาควงหอมหอมสุเตรียมไว้ไป
นั่นเห็นหมดละ
ขั้นแขกไปใส่ผ้าจะกระเจ้าเกือกระเจ้าเขินสั่งผ้าได้ได้ผ้านั่นเจ้าของลิ้นเองเด้
เออ ด้านสั่งเฮ้ยลิ้นไปเลย
ลิ้นไปน้ำบอกเขาไปน้ำแง่บ่ว่าล้นแก้วเรา
เออ เฮ้ย
ว่างขวดปุ๊บกูโตตายกูตรงกับยก
เฮ้ยสุดลัดเลยหมดจอยเออ เออ เป็นไงล่ะ
เนี่ย
งงเลย
งงเลย
จักสั่งยังเขาไว้แน่บูบาทเนี่ย
อ๋อมันเป็นอย่าง
น้อยทิ้งออกฤทธิ์ไปคนละทางบาทเนี่ย
เออเมาเหล้าแล้วบัดนี้เอา เอา เอาเมาเหล้าแล้วบัดนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแลบลิ้นปานงูมันเกาหน้าเกาตาเออ
เออนั่น นั่น เออ
เออไปแล้ว
เออเอาเมาเหล้าแล้ว
น้อยทิ้งเฮ็ดเป็น ยืนโยกแล้วเอาหัวคำขางเราแล้วมัน
เออไหวซ้ำ
จงเจริญ
เอออวยพร
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
โอ้สองเทื่อละไหว
โอ้ยไอ้พ่อน
แม่ข้าเลยบอกก็ข้าเลยข้าเลยเต็มเสียเรียบเสียสักสักสัก
เออ เออ เออย่องกินย่องกินเอ้าไหวสามเทื่อละ
เออ
เสียจะเดี๋ยวเสียมันบ่บอกกอก
เออ เออเนี่ย
กินคนหลายๆเลย
เดี๋ยวเอาไหวสี่เทื่อละ
จงเจริญ
เออจงหาเทื่อละ
เอาเนี่ย
ขาพี่เรียกเวลาพี่เรียกเวลา
โอ้พูดล่ะสั่ง
โหล่ะ
เดี๋ยวขอเวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
การเลย อ๋อสิไปเลยไว้บ้านนี้เออไหวหกเทื่อละเอาไม่ยังไรนั่น
จะ ใส่เกือบ
เอาคือบอกกลมลงใส่ดีๆเอาเนี่ย
ก็มาลงกินหลายบ่ท้องแน่น
เกิดเป็นหยังมันสิใส่ยากแท้
มันบ่มันเกือบเจ้าของ
เอา ไปใส่ของเขาเจ้าเห็นหยัง
สิละเกือบสกอร์ผู้นี่เลยเหรอ
ว้าย
ปาติโต
เจ้าของบ่ได้ใส่มาบ่
ใส่มาอยู่มันคนละยี่ห้อ
ของเจ้ายี่ห้อหยังล่ะ
โอตานิ
ว้ายเกือบยางรถยนต์
ตอกตะปูจนซอยหมดแล้วแม่
เออเอาเอา
หยัดจังไหนมันกับว่าเขา
เออเอา
มึงคือโพดแท้
เอออันนั้น
เกือบมันน้อยโพดว่ากลมจับปั๊บ
เออ ใส่
ยัดใส่ถุงเจ้าของ
เอาเอา
ลงเฮียนเลย
นั่งปั๊บลงอีก
เอาบ่ไปบ่เอา
เอา
จงเจริญ
ไว้เข้าเทื่อละบาดบ่ไป
ตั้งแต่เช้าจนหอดเที่ยง
ปา
บ่
บ่ไปใส่มาใส่
บ่
ห่วย
ตู้ย้อนผ้าสาดเขาปูไว้ดีๆหันไปมืด
อืม
ขวดน้ำขวดทาลมนะเล่นนะสามสี่คนบ่ได้ไปเรียกแนวอื่นละปูสาดน้ำก้นจะถปอบอีก
เออ โอ้ย
แดดออกบาดจักขี่หูขี่ตาห้อนเหงื่อไข้มุนมันเข่าเก่าขี่ไข้บัดขี่มูกใสไหลพัน
เออเอา เอาละบาดนี่เอาแล้วบาดนี่เอาแล้วเอา เอา
เมื่อสภาพทมน้ำลายกับบ่วิดปะ
เอา แป๊บเอา เออเป็นไงล่ะ
หอยอ่อนตอนอ่อนตอนอยู่ข้างเด็ดปั๊บ
เออเออ เออเออเด็ดเลย ติดปั๊บเอามาฟงใส่
โอ้
สิกระติดเบิดแห้งมันก็เกี่ยวมาถึงนี้
ไข่ได้นี่ เออเออแค่แน่
ยองยองจังไหนก็บ่แห้งมันบ่หน่อยเด้
โอ้ย ขี้เดียดได้กูบัดนี้
อันแขกมาใหม่บ่ทันรู้เรื่องรู้ราวมานั่งลงใกล้ๆออกก็มาหอดบ่พักเขา
ว้าวที่เป็นตะขี้เดียดพะโลเนาะ
รอเสร็จมือ
โอ้ย
ลูกกองจ้องขึ้นก้นขี้ทางสามเทียยังเศร้าเขาในขั้วพุ่น
เอาเนี่ย เอา
จะไปลักซีนเขา
บ่แล้วสิไปเสิร์ฟสันตัวบาดนี่
โอ
โอ้บ่
้
พระเขาก็แต่งไว้
มีผู้นั่งนำบ่ว่าเยอะนี่
บ่
โอ้สะพอลูกหนีเนาะ
ตูดไปหาเขาก็เขาหนีอีกแล้ว
เขาขี้เดียดเขาดีแล้วเหรอ
จมได้พระเขาละเซินอยู่จังเสีย
เออจะไปเสิร์ฟย่างก็บ่ได้
พวกเขาลบก็ลบอยู่จังเสีย
เออเออ
น้ำต้มเต็มถ้วยเฟียดออกหมดไง
เฮ้ย
เหลือแต่ตอนโคโลอยู่ว่างแบบปั๊บหยิบก้อนเขาเลยเนี่ย
โอ้บ่ทันหอดแขก
ใส่เลยยำอวดอวดคืนนี้
โอ้กินละบัดเอ้ยติดคอ ปาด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 
โอ้ยเต็มแล้วยังมาเศร้าอยู่
เออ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 
มันบ่ทันเต็มเลยเอามันลงมาหอดนี่มันฟงขึ้น
เอา
มันคือบ่ล่องซะน่ะ
เอ็นมันก่ออยู่แค่เอาเพียง
ว้าย ปั่นไก่กินหยาง
กดออกทันทีสิปล่อยลงยังบ่ปล่อยยังดึงบอกออกมาเลย
เออ เอ้ยถิ่มไป
ถิ่มลงใส่ถ้วยเก่าละ
เฮ้ยเป็นตะขี้เดียด
ขอหน่อยทิ้งสุดหนึ่ง
มันหยังหน่อยทิ้ง
เราขวดน้อยผสมกับทิ้งนั่นละ
ให้ฮอดใหญ่ทิ้งก็ได้
อย่าให้ไหลแล้วก็ยันข่อยเมา ลูกกับเมียละหาผ้าเขาแล้วพอมึงเด้พอมึงเด้
เออ
นำหาอื่นเพียงจะมาพอเอาดอกหัวซุบขั้นหัวอยู่
โอ้
นอนครับยามาแล้วปากอยู่เลย
เออแม่นแม่นแม่น
อยากอายผู้อายคนข่อยอยากได้แต่นั่นแหละข่อยบ่เคยใส่จักเทียหลูดดอด
หยัง หลอดดูด
มันเป็นได้เลยนี่
ข้างหนึ่งจุ่มน้ำข้างหนึ่งปากอมน่ะ
โอ้
เจ้ากินโอเลี้ยงอยู่มื้อเช้านี่
ดอก เท่านั้น
เออ
คนมาขึ้นนิยมใส่แต่
มันเก๋เด้
ว่ามันบ่เปื้อนบ่
มันเก๋
เก๋ว่าเก๋สังเตือนบ่ทันใจว่า
เฮ็ดจังได๋ท่านใจท่าน
มันปองแคบมันไหลหน่อยต้องเปิดฝายกขวดรถแม่ บวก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 เต็มพงแก้มแล้วก็เยียก
สมัครอ่ะ
กืน
บ่ว่ามันสมัครเว้ย
บ้าที่ธรรมะก็ฟงออกสุดตะ มันตกไปอยู่ในท้องครับปั๊บเป็นสิออกห่อนวาบเอาเอ้ยคันมันขึ้นว่าคักเจ้าสิไปนะบ่ละน้องที่จะว่าลุยนะนะนะ
กินแล้วไปเลยอ่ะ
บ่ จะถือสมถือสาสอที่ละคนเมาเมามาแล้วให้มันหันหนาหน้ามันหันกว้าง ง้อควายบ่อยากเขาอยู่เราเต็มล้นอังสาง
เมาแล้วว่าไปตัวที่
แม่นหมดสหาย
มันไว้ป้าเขาป้าแล้วบ้านี้
เขาปลาแล้วเด้อวัน
เออเฮ้ยเหยียบตีนเหยียบตีนข่อยแล้วล่ะเว้ย
ดึงออกใช่ไหมล่ะ
เหยียบตีนหมูเลยหมูดึงออกโอ้ย
ขี้ข้านทกออกว่ะ
แน่ โอ้ย
หนูจะว่าเจ็บก็ดึงออกไป
พูดล่ะเมาแล้วเป็นไปทั่ว
อืม
เอ้ยกูจะไปมาละมาไล่มึงจะ
ไปจังได้เฮือนซองมีบ้านมีซองอยู่นั่น
โอ้ยกูจะมาสร้างแท้ละสแต็กเราหักนี่ไหมเหรอ
ทองว่าง
นั่น
บ่ได้กินมาสันสมอกสะแมก
อืมก็เลยที่แตกละถามหากับแก้ม
พูดล่ะพูดล่ะปล่อยล่มหัวบัดพื้นซะเนาะ
ได้สมพักเสียนก็มาพลิกนวยเนี่ยก็จะคักแท้
ว่าได้ดอกสมบักเสียนมันสูดอ่ะกินแล้วเจ็บท้อง
อันเฟียนหาดี ดีแนวได้พิษพญาติเจ้าของนั่นสิแตกเข้าไปหลายๆที่อาหารทะเลนั่น
ทะเลพอมึงตีสมพักเสียน
โอ้ยเมาแล้วเป็นไปไงล่ะวะนี่
เขาว่าเป็นกุ้งแช่น้ำปลา
โอ้ยกูจะไปทั่วทีบทั่วแดนมึงได้หัวซุบขั้นหัวมึงจะเด้
เว้ย
โอ้ยเถียงมีเฮือนมีก็ไปนอนเฮือน
โอ้ ยหลอกเดี๋ยวมาขึ้นโซฟาแต่
โซฟาแล้วเมาผู้เดียวมวนผู้เดียวหนวกหูเทบ้านว่าสัน
โอ้ ย
คอยสั่งสำเร็จละ
ต้นไม้มันจะแล่นไปเส้นน้ำกวนกันลอยลอย
บ่ได้แลนมันตั้งอยู่กับมันพุ่นละ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ปล่อยแล้วมันหัวซักดอกเว้ย
หนวกหูเทบ้านจังสิเขาจะมีเขา
เอาละฮะนี่
ไม่หยังล่ะ
ลำ
เออล่ำซ้ำมันจังสวง
โอ้ย เออเอา
เอาละฮะนี่ละสิมีความเว้ากันว่าจ๋าบอกเขาสาวสาวไม่ห่างฟังไว้แน่เด้อ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
อย่าหยดย่อให้ทวงเวลา
เอา
เอา
ปาตะกถาหน่อยเดี๋ยวพ่อหู
เออ
เรื่องครูละไปมักลูกศิษย์
พูดล่ะ
ลูกศิษย์จะเป็นลูกพานโลง พานโลงละแม่น้องตะของ
ไปละบ้านี้
เอา
ตะของละแม่นพีพานโลง
เอา
งงงงเด้อดังเด้อเติมเติม
พูดล่ะ
ห่วยล่ำซิ่งเหมือนตัวนี้เมีย
โอ้ยจังให้ไฟใหม่แท้
ลำสิ่ง จังให้นายกไข่นิ้งหน่อง
เอา
เนี่ยบอกว่าอะไรเลย
มัวหมองเราว่าต้องเป็นห่วงส่วนคุณครูน้องขอประท้วงเท่าหนาอย่ากระทำเลอะรังเลอะเติมเติม
โอ้ย ล่ำบ่ได้เรื่องได้เล่าไปฟังดอกแนวนี่
มามักล่ำมักเพ่งบ่นั่น
เพลงได้อยู่บ่
ค่อยขับรถทัวร์ตำมามัวค่อยตาย
เป็นหยัง
วิ่งออกจากหนองคายมาตามสายมิตรภา
อ๋อเป็นโซเฟอร์
พ ออกมาจากเข้าปากข่อยหาวงาบงาบ
ไม่ โซเฟอร์รับเหรอ
จักเป็นอย่างบ่ทราบมันหาวงาบหาวเอ้ย
ตายแล้วเด้อบ้านนี้
ออกมาจักหน่อยข่อยบ่หูสึกตัว
เอา
คนก็เต็มรถทั่วสิหูทึกตัวบ่นอเอ่ย
ง่ายสิตายหรือสิยังเนาะ
รถลงถนนแถวบ้านโน่นสะอาดเลย
นานก็ว่าแล้ว
กำเวรข่อยเอ้ยไปเหยียบกระเทยขายแต
กูล่าไปขายไก่ทางโพดกระเทยกระได
ง สะดุ้งขึ้นจังหูว่าข่อยเจ็บปวด
นั่น
หยุดทึ่งหลังคาป้อมตำรวจมือกำขวดกระทิงแดง
ว่าท่านได้กินเลยที่สันนี่
ลงบ่ได้มันเจ็บหลายคือหนาแข้ง
โอ้ฝงดง
มันหักออกแหลงแยงทั้งสองแข้งสองขา
สมน้ำหนาโซเฟอร์
ที่อื่นคนซอยกะยานเขาต่อยตีซ้ำ
ตีแล้วเห็นรถเขาล้มเลย
ย่านตำรวจมากำข้อเขาตะล่างคือว่า
โอ้ยเมาแล้วขับรถเว้ย
เลยกันใส่ตอดลงไปจากหลังคาตกมาถือขามามันหย่องก่อนซะจนอ่วม
สมน้ำหนาแน่โอ้ย
ที่แลแล
บ่ต้องนี่แหละ
แลแลแล
บ่ต้องดนตรีบ่เอาก็ได้ โอ้ยยังมีโซโล่บ่โซโล่ดอก
ตลอดตลอดตลอด ตลอด
มันเป็นไร
ลงเลยกดดันลงเลย
เออลงเลยกูด่าลงเลย
เดี๋ยวแล้วก็ว่าสันว่าเสีย
บ่ต้องกูด่าไม่ยัง
ขอขอเวลาหน่อย
ขอเห็นยัง
ยิ่งกระตาย
เออยิ่งจังไหนบ่มีปลามีแต่คนนั่งสำราบอยู่นั่น
ปวดเหี่ยวปวดเหี่ยว
ว้ายอยากอายเพิ่นจะตัวสิไม่เหี่ยวหยังมันว้าย
โอ้ยบอกเท่าไรให้เป็นบ้า
ไม่ไม่ไม่ เมาแล้วลืมหน้าลืมหลังแล้วบัดนี้
แล้วเจ้า
บ่ลืมสิไปประเภทข่อยดีลืมบ่เป็นก็
บ่ลืมเลย
เอามือออก
ปวดกับว่าปวดรถ
โอ้ยมีแต่คนสิไปเหี่ยวจังไหนน่ะหมู่พนังสับละ
มองไดบ่มีคนมุดน้ำเหี่ยวติ
เจ้าจะบอกไปเป็นบ้าอะไรไอ้
โอ้ย โอ้ยเป็นแต่อยากอายผู้สาว
โอ้ยเศร้าสักคนนะ
อื ม
มันสิเถือกผ่ามัน
เจ้าเบิ้งก็น่ะ
ถึกทางหัวมันอยู่นี่
สิเถือกผ่า
คนหน่อยคนหลายก็มื่นตาได้ไหม
เอา เอาจะเบิ้งเบิ้งกันบ่เสือข่อยเอาคนนั่งสับลาบอยู่นั่น
สมาสร้างแท้ละเมาเราเมาเราบ่มีนิสัยเบิ่ง
เออเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาเบิ้งสักก่อน
มาข้อมันคือตะวงงำ
แม่นบ่
โอ้คนหลายเลยต้น
หลายแล้วเว้ย
เกือบเขาเจ้าเห็นขี่กระเดียนตายแดด
ไว้ สิกระเดือนไผล่ะ
ขี่กระเดียนท่องใส
อ๋อมันสิตายแดด
มันเมดฝนขี่กระเดียน
เอ้า
เจ้าเจ้า
มันฝนจังไหน
ขี่กระเดียนสมอย
โอ้ยสแต็กแล้วบ่พื้นมุกว่างลงนี่ด้วยน่ะ
มันเป็นจังไหนขี่กระเดือนนี่นี่
ฮะ
เขาม้วน
เฮ้ยแน่เขาม่วนเพราะว่าโอ้ยบอกไปทั่วแล้ว
มาได้
เมาแล้วเป็นเหตุ
เมาแล้วเป็นเหตุได้เจ้า
โอ้ย
ไอ้บิดก็ก็ไป
เอาเอา
นัดเมียว่าแล้วลัดกันอยู่คนละหมอ
บอกแต่พื้นภู เอ้าพูดล่ะ
พ่อใจร้าย
เมาจนโอ้ยเมาหลายกินหลายไปไหนจังไดเมาหลงหน้าหลงหลัง
มาท่านได้กิน
ห่วย
โอ้ย
แล้วเจ้าเมาหาสีแตกไงสนะ
ซ่อมไว้ซื่อๆมันสิอยู่สุรินทร์ในบ่อสันเลยเหรอเนี่ย
หลง
โอ้ยมาเสียเปรียบคนแห้งเท่านั้นบัดนี้เนาะ